ฟังพุ่นนะพี่น้อง ป้าดตัวดกคักดกเนี่ย
ไม่มีแต่ พี่ไม่ฟังแล้ว ไหนอ่ะ
สาวที่ไหนอะมัน
เด้หน่วยที่มันไปเห็นเมื่อกี้นี่
นั่นเด้
หน่วยนี่บ่
จ้า
ว้าว สุขาต้น
สุขาต้นหวานหวานน่าดูเลย
ว้าวนี่ก็ใช่นะ อ่ะ
มันต้องหวานน่าดูเลยสุขาต้น
ต้องหวานแน่ๆอันนั้น
ใช่มันต้องหวานสุขาต้นอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยังอ๋อนี่ย่าย่าย่าดีกว่า
นี่มาดูสิมันสุขาต้นไหมทุกคนอ้ายพี่น้องกันซ้อนบ่คะหย่อยยังยังอยู่โอ้ยข่อยอยากให้บักม่วงข่อยเป็นแนวดีเด้อนี่ ข่อยอยากให้บักม่วงข่อยเป็นจังซี่พี่น้อง อ้าตัว
มะเขือเทศคุณอันนี้คุณต่อยเข้าอารมณ์นี่นี่เหรอ อาการแบบ
โอ้ยมาดูอันนี้บักม่วงอีหยังคะ
ไม่ได้
อันนี้น้ำดอกไม้พี่ต้นน้ำดอกไม้พี่มีจักต้นนี่ ฮะ
หก
มันนึกว่ามันไหลกว่าหกคนได้เนี่ย
มันหลายกว่าหกนะ หกก็
พี่ปลูกจักปีมันจะค่อยใหญ่ป่านนี้จ้ะ
โอ้ก็หลายปีอยู่
หกเจ็ดปีได้ป่ะจ้ะ
เหมือนยังไหมแก ประมาณนั้นนะ
ดกคักดกเนี่ยพี่ต้องมีของดีได้นี่มันจะค่อยดกป่านนี้
อันนั้นโอเค ฮะ อันนั้นโอเคอ่ะ ยูก้าเห็นนะ
ถ้าปลูกแบบหนูธรรมดานี่มันไม่ติดหรอกเนี่ย
มันก็ไม่เท่าไหร่
พี่ต้องมีของดีแน่เลย
เนี่ยถ้าอย่างนี้ใช่เลยแหละได้แล้วได้แล้วได้
อือฮึ
ว้าตัวพี่น้องดกคักดกเนี่ย อีพ่ออีแม่ ดกโพดดกโพ ว้าตัวบักฮุงกับพี่น้องมึงเนี่ยบักฮุงแล้วต้นเตี้ยๆนี่พี่น้อง
กระเป๋าไปเหมือนเดิม
เฮ้ย
อันนี้ก็ได้ ต้นเห็นไหมได้
แล้วว่าให้เก็บเอาอันนี้ไปปลูกได้ไง
ไม่อยากจะเอาลูกใหญ่เลยนะ ขนาดนั้นกำลังสวยมันกำลังขึ้นแล้วน่ะ ขึ้นความหวานขึ้นเห็นไหม ขึ้นเม็ดดำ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 อันนี้
จะก็ว่าจะกินอีหยังก็กรอบกรอบเกียบเกียบเกียบ
เออ
เขากินบักทั่วแล้ว
อันนี้ก็ได้ อันเนี้ยเห็นไหม
ออร์แกนิกออร์แกนิก นั่นน่ะนั่นน่ะ
แล้วบริฉีดยาได้น้องกุ้ง
ก็หูอยู่ว่าเราบ่ได้ฉีดนั่นแหละ เออปงม่วงต้น
แม่ไหมมะเขือคุณดีป่ะ
มะเขือเก็บไปแล้วเนี่ยอยู่ในเนี้ย
ดี ถั่วฝักยาวที่ยังไม่ได้เก็บ
ยังไม่ได้เก็บอืม
ก็จะเอาไปสักผักไปไว้ขยาย
เป็นแต่แซม
นี่อย่าง บกม่วง
เนียนอ่อนซ้อนนะ
ถือ ถือกล่องให้เอื่อยเนี่ย
ไป
นี่ค่ะทุกคนก็ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมสวนพี่คนไทยนะคะ มันเยอะจริงๆมะม่วงมะม่วง เยอะมาก ก็ อากาศร้อนค่ะทุกคน ร้อนมาก แต่ปูนาเดินได้ทั้งวันนะแบบเนี้ย ดู มะม่วงมันดกจริงๆ นี่ทุกคนถ้าแบบ ชีวิตนะคะ มาอยู่เมืองนอกแล้วก็มีสวน ผลมงผลไม้แบบนี้นะโอ้โหปูนาอยู่ได้เลยนะเนี่ย แบบมีความสุขเลยเนี่ย ทุกคนเนี่ยดูสิ <laughs> เดินไปตรงไหนก็มีแต่ต้นมะม่วง มีแต่ปากผัก แล้วก็มีถั่ว เนี่ย มุมนี้ก็จะมีแต่ถั่วนะคะเนี่ย ถั่วเต็มไปหมดเลย ดูสิ แล้วก็มาลงมาละค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ถั่วค่ะ เห็นไหมคะ ถั่วเต็มไปหมดเลย อุ้ยถั่ว ถั่ว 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 อันนี้ก็คือมะละกอ นี่ทุกคน เต็มไปหมดเลย โอ้ยไม่ไหวปูนาร้อน ร้อนมาก ก็นี่ค่ะทุกคน พาทุกคนมาชมสวนนะคะ สวน สวนผักไทยในฟลอริดานะคะ อุ้ย ดูสิ นี่ อันนี้คือป่ายะนาง สวนข้างหน้าก็จะเป็นสวนมะม่วง นี่ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสวนมะม่วง อันนี้คือน้ำดอกไม้นะคะ ข้างหน้านี้จะเริ่มจะหมดแล้วนะคะ เพราะว่า เริ่มจะหมดแล้ว เพราะเขาขายไปหลายรอบแล้วนะคะ มา
เป็นเป็นที่
นี่กำลังชั่งกันอยู่
ตั้งอันนั้น automatic ที่ว่าเปลี่ยนเลนหรือเปล่า
โอเค ขอบคุณค่ะพี่ทอมขอบคุณค่ะเราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ
ค่ะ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 วันนี้
เวลากระโดดหลายแล้วเร็วมันฮอน
มามา งาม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  พี่นะ มามามา
อาทิตย์ที่แล้วถ้าหนูไปในเดือนโป๊กกูไปมันฮอน
จะเศร้าโอเค
เออเป็นย่างแต่เช้าผมมาซะค่ะ
สิขาคนทั้งว่องเลย
เออข้าวโต๊ะผัว
ห่อนพี่น้องเอ้ยเหียแตกเหียแตน
ของคนขับน่ะ
เฮือแตกเฮือแตน
เขาเช็ด แหบๆหน่อยนะมือ
เหงื่อแตกเหงื่อแตน
ใครแหงวะเนี่ย
เช็ดมือเช็ดมือเช็ดมือ
เช็ดมือเช็ดมือ
ใส่มะม่วงกันจะกินมะม่วง
อ่ะ เช็ดมือเช็ดมือมาไป
ค่ะค่ะ
อ่าจุบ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 กลิ่นหอมเหลือเกินเนี่ยมา
นี่เขามีเขามีเสื้อบางใช่ไหม หอม
เราก็จะกลับแล้วพี่น้องค่ะมา
ขอบคุณค่ะกลับแล้วนะคะ
มามาได้เวลากลับแล้วโอ้
มามากระเป๋าอุ้ย
ล่าจนคนสิพ่อกันอีกสองปี
เราจะกลับกันแล้วนะคะ
กระเป๋ายังขึ้นนากระเดือกกระดอแท้
กระเป๋าอันจัง
ยังอยากห่อนยังอยากกลับบ้าน
ร้อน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 
ขวดน้ำอยู่เนี่ย
บอกคนรัวคนมีตังค์
คนไม่ตังแต่ไม่มีตังนะเนี่ย
แหบก้นหน่อย แหบก้นหน่อย
โอ้ย ให้ขยับก้นอีกแล้วเร็วๆ
เดี๋ยวฝั่งนู้นเขาก็ให้ขยับนะ
ก็อยากเปลี่ยนสีบ้างทำไงอ่ะเออ
เออเจ็ดสีก็แบบมาก็ไม่ใกล้
เออเคย
น่าอยู่นะแถวนี้เนาะดูสิ
เคยตอนที่ไปอยู่แอตแลนตาใหม่ๆนะ
น่าอยู่มากเลยอะ
พี่อีกคนหนึ่งเขาขับรถไม่ได้ใช่ไหม
มีแต่บ้านหลังงามๆแถวนี้
เขาจะพาไปวัดไทยเขาบอกเดี๋ยวเห็นกองทรายนั้นอ่าให้เลี้ยวขวานะน้อง
ไอ้ฟูดสแตนน่ะ สามีแกนะ
ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับบ้านนะคะสนุกสนานมากมา
นั่งรถโดยสารน่ะ อ่าอ่า
ฟาร์ม
ที่ไหนไม่รู้มาทางโคราชนี่แหละ
ผลไม้นะพี่คนไทยของพี่ถมนะคะ
กลางคืนดึกๆมันก็ขึ้นมาหัวค่ำมันก็กิน
ถ้าใครสนใจ นะคะ ทุกคนก็มาซื้อได้นะที่นี่เนาะเซนต์คราวเนาะ
แถวโคราชจะเข้า ปากช่องเนี่ยนะ ตรงไปไอ้
เนี่ย Oak Leaf Oak Leaf เข้ามาเลยทุกคน
อ่า stop ไม่ให้เข้า
เจอเจ้าของบ้านป่ามะม่วงนะคะ
ราชอ่ะ ขับขึ้นมาจอดโอ้ยเหม็นไก่เว้ย
ก็เอาบรรยากาศ สวนผลไม้ไทยใน
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฟลอริดามาให้ดูกันค่ะ
ติดกันนะ
bye เดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
bye ค่ะ